น้ำหมักมะกรูดแล้วก็มะนาวนะคะ ที่เราทำน้ำยาล้างจานไว้นะคะ สีเหลืองสวยๆแบบนี้นะคะ วันนี้เราก็จะนำเขามาบรรจุขวดเล็กๆแบบนี้นะคะ เป็นขวดเก่าๆ เป็นขวดล้างจาน น้ำยาล้างจานเก่าๆ ที่เราเคยซื้อมานะคะ แล้วก็ใช้หมดไป เราก็จะนำขวดเปล่าของเขานะคะ มาบรรจุหรือว่าใส่น้ำยาล้างจาน น้ำหมักมะกรูดที่เราทำไว้นะคะ ขวดก็ใช้มานานแล้วเหมือนกันนะคะ จะทิ้งก็เสียดายนะคะ ยังใช้ได้อยู่นะคะ จนฝาที่เขาปิดได้หักไปแล้วนะคะ ก็ยังใช้อยู่ เราก็ใส่ไปสักประมาณค่อนๆขวดนะคะ ปิดฝา แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปล้างจานกันค่ะ ล้างจานให้ดูนะคะว่า ฟองเยอะไหม หรือว่าล้างสะอาดขนาดไหนนะคะ ที่เราทำเองนะคะ ก่อนอื่นเราก็นำน้ำใส่กระมังนะคะ แล้วก็นำน้ำยาล้างจานที่เราทำเรียบร้อยแล้วนะคะ บีบใส่ลงไปพอประมาณค่ะ แล้วก็ใช้มือคนๆนะคะ ตีฟองเลยค่ะ ฟองก็เยอะอยู่นะ ฟองใช้ได้ ถ้าฟองเยอะกว่านี้ก็อาจจะล้างออกยากนิดนึงนะคะ เราก็ชอบฟองพอประมาณนะคะ เราก็ล้างจานไปนะคะ เพราะว่าน้ำยาล้างจานที่เราทำเนี่ย ทำทีหนึ่งนะคะ เราก็ใช้ได้นานเลยนะคะ ใช้ได้ เกือบเดือนเลยนะคะ เพราะว่าเราต้องล้างจานทุกวันนะคะ ทั้งเช้าทั้งเย็นหรือว่าคราบ กระทะนะคะ หรือว่าคราบน้ำมันที่เราทอดกล้วยหรือว่าทำขนมนะคะ ก็ใช้คุ้มนะคะ ทำทีก็ใช้คุ้ม ทำเองใช้เองพึ่งพาตนเองนะคะ เรามี พืชผักผลไม้หรือว่ามะกรูดมะนาวนะคะ ที่เราเหลือใช้หรือว่าร่วงตามต้นนะคะ เราก็เก็บมาทำได้ นานาป้าป้าเขาก็ให้มาด้วยนะคะ เราก็นำไปทำน้ำหมักนะคะ ทำน้ำหมักแล้วก็จะได้สีสวยๆแบบนี้